อี พี ที่ สิบสี่ เริ่มใหม่ยังไงในวันที่ทุกอย่างพังไปแล้ว เพราะบางครั้งชีวิตก็พังเกินกว่าจะเยียวยา แต่ก็อาจเป็นจังหวะดีที่สุดที่จะเริ่มต้นใหม่ในแบบที่เราอยากเป็นจริงๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเรื่องเล่าระหว่างทาง พื้นที่สำหรับคนที่อยากเติบโต ชีวิตดีขึ้น และมั่งคั่งอย่างมีความหมาย วันนี้เราจะพูดถึงจุดที่หลายคนไม่อยากเจอ แต่ถ้าใครผ่านมันมาได้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หัวข้อวันนี้คือ เริ่มใหม่ยังไงในวันที่ทุกอย่างพังไปแล้ว บางครั้งชีวิตก็พังจริงๆ เคยรู้สึกไหมครับว่า เราเหนื่อยขนาดนี้ พยายามมาขนาดนี้ แต่สุดท้ายก็ยังพังอยู่ดี ความรักจบ งานหาย รายได้หาย สุขภาพใจพัง หรือแค่ตื่นมาก็รู้สึกไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เจ็บเกินกว่าจะฝืน และก่อนที่คุณจะรีบเริ่มใหม่ ผมอยากให้คุณหยุดก่อน เพื่อซื่อสัตย์กับตัวเองว่า ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงจริงๆ การที่จะเริ่มใหม่ ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์เสมอไปครับ เราไม่ได้ต้องกลับไปเริ่มจากศูนย์ เพราะคุณไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิม คุณอาจไม่มีเงิน คุณอาจไม่มีชื่อเสียง แต่คุณมีประสบการณ์ที่สอนด้วยความเจ็บจริง และนั่นแหละคือสิ่งที่คนเริ่มใหม่รอบนี้จะได้เปรียบกว่าเดิม สูตรสามขั้นในการเริ่มใหม่ หนึ่ง ซื่อสัตย์กับความเจ็บ ยอมรับว่ามันพังไปแล้ว ไม่ต้องยื้อ ไม่ต้องแกล้งยิ้ม สอง เก็บสิ่งที่ยังพอมีอยู่ ทักษะ ความสัมพันธ์ ความรู้ ความตั้งใจ อย่ากลัวที่จะเริ่มเล็กถ้ามันจริง สาม วางภาพใหม่ของตัวเอง เริ่มออกแบบชีวิตที่คุณอยากอยู่จริงๆ เขียนออกมา ลงมือทีละนิดแล้วทำให้สม่ำเสมอครับ หลายคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่เคยล้มแรงมาก แล้วกล้าที่จะกลับมาอีกครั้ง คนที่เจ๊งกิจการหลักล้าน แล้วหันไปเริ่มขายของออนไลน์เล็กๆ คนที่เลิกกับแฟนสิบปี แล้วกลับมารักตัวเองจนเจอความสุขแท้จริง หรือคนที่เกือบฆ่าตัวตาย แต่กลับมาใช้ชีวิตเพื่อช่วยคนอื่นที่เจ็บแบบเดียวกัน ไม่มีใครอยากเริ่มใหม่ แต่ถ้าทุกอย่างพังไปแล้ว นั่นแหละคือโอกาสของการเปลี่ยนชีวิตจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องรีบเริ่มใหม่ แค่ค่อยๆเดินออกจากจุดเดิม แล้วทำให้แต่ละก้าวมีความหมายมากกว่าครั้งก่อน และไม่ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน อย่าลืมว่าคุณเริ่มได้อีกครั้งเสมอ ขอบคุณครับที่รับฟังเรื่องเล่าระหว่างทางในวันนี้ หากคุณกำลังอยู่ในช่วงที่รู้สึกว่าทุกอย่างพัง อยากให้รู้ว่า คุณไม่โดดเดี่ยว และคุณไม่ได้แพ้ คุณแค่กำลังอยู่ระหว่างทางของการกลับมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ